360อ่ะ
อ๋อ 360 องศา
สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ก็วันนี้ มาทำงานตอนนี้อยู่ขอนแก่น เอ้ยสำเนียงไม่ได้
มาโหลดมาโหลด
เดี๋ยวต้องถามผู้เชี่ยวชาญเจ้าถิ่นของเรานะคะ วันนี้เรามา Moter Show ที่ขอนแก่นนะคะเดี๋ยวเราถามเจ้าถิ่นดูดีกว่า
วัสซาวัสซา
ที่นี่มีอะไรดีได้ข่าวว่าหนุ่มๆหล่อมาก เดี๋ยววันนี้จะพาไปกิน
กินเลย
ตายแล้ว สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้องก็มีน้องก็มีเพิ่ง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เห็น
ชื่อภาษาอะไรคะ
รถไป
ภาษาอีสานหรือ
ภาษาบ้านเกิดเลยค่ะ
ชื่อ
อ๋อเพื่อนเพื่อนโหลดมาเหมือนกันตอนไม่
ชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวสวยก่อนสวยก่อน
อ่าสื่อกันสื่อกันสื่อกัน
เคยใช้เลยแล้วคือแบบพอใช้ก็แบบ
ชื่อจ๊ะเอ๋
มัน
อ่า
สวยแบบ
เป็นคนขอนแก่นเด้
สวยเวอร์
อ
สวยจะเด้อ
bottom ปั๊บเลยเนาะ
สวยจะเด้อ คนขอนแก่นเด้อ
วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนบ้างคะ
มื้อนี้สิไป กินข้าวแถวโตลุงเด้อ
เออ
เอ้ ยภาษาบ้านเกิดมี
กินบ่เจ้าได้ไหมเจ้า
อีกผู้หนึ่งลาวคือกันเด้
อ่า
อ
คนต่อไป สวัสดีค่
เออ
สวัสดีค่ะ
ะ
อันนั้นคนขอนแก่นอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันเป็นคนเหนือขอนแก่นเป็นคนอุดร
อ่า
<laughs> มาเฮ็ดงานกับน้องๆเนาะ
3360 360
อ่า
สิไปกินลาบต้มก้อยมื้อนี้เด้อ
สวยมากเลยดูดิ
เดี๋ยวตอนเย็น
พอกัน
เราไม่ต้องแบบมานั่งปรับตัว
เดี๋ยวเย็นไปแลดกันใช่ไหมเจ๊
แน่นอนจัดไป
อ่ะแล้วอีกหนึ่งสาวนะคะ ผู้แบบว่าน่ารักมากเลยคนนี้อ่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ส้มโอค่ะ เป็นคนร้อยเอ็ดเด้อ
เออว้าวน่ารักอ่ะ
อ้าวคนแถวนี้กันหมดเลย
เออมาดู MC สาวสวยของเรากันเลยดีกว่าค่ะพี่น้ำตาลหวานเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเป็นพิธีกรโฆษกค่ะ เป็นโฆษก
อ่า
โคโซโคโซ
เป็นคนชลบุรีนะคะแต่ว่าหน้าเป็นคนเหนือ
เออ อ่าน่ารักสดใส
อนุว่าเกาหลีอะนะ
โอ้ยเกาหลี
เกาหลีนะ ไปทำมาจนเหมือนเกาหลีเลยดูสิ
อื
ทำอะไรบ้างอะ
ดูชุดดูชุดวันนี้แอบดูชุดชุดน่ารัก
แค่ติดตาสองชั้น
อันนี้คนอื่นเขาแบบว่าออกในธีมแบบว่าเซ็กซี่นะคะ นี่มาผิดงาน
อ่า
นี่มางานแต่งงาน
เออ ที่ขาดไม่ได้นะวันนี้มาเลยค่ะ อย่าหลบสายตาค่ะมานี่ come on
เขากำลังวุ่นอยู่
อันนี้น้องหมิงนะคะ สวัสดีค่ะน้องห
รองเท้าใครไม่รู้
สวัสดีค่ะ
มิง ชีทำอะไรอยู่คะ
กำลังคุยโทรศัพท์ค่ะ
คุยกับใครคะ
คุยกับสุดหล่อค่ะ
อ่า ตอบไม่ได้นะ เอามือ
คุยกับแฟน
เออน่ารักอ่ะ
คิดถึงแฟนอ่ะ
แล้วมาหลบอะไรอยู่มุมโต๊ะคะ
ชาร์จโทรศัพท์ค่ะสองเครื่อง
ดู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 เอาชาร์จโทรศัพท์นะโอ้
อีกมือหนึ่งเล่น Facebook อีกมือหนึ่งคุยโทรศัพท์ค่ะ
ทุกสิ่งอย่าง everything เลยอ่ะคนสุดท้าย สวัสดีค่ะกำลังเคร่งเครียดอยู่กับอินสตาแกรมชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
ที่เพิ่งเริ่มใช้แล้วคือแบบ
ดู วันนี้เราลืม present ชุดเนี่ยขอดูชุดหน่อยเป็น girl gen
โอ้ present ชุดด้วยเหรอ
เออ present ชุด
แบบไม่
เป็น girl gen ไม่เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ต้องแต่งหน้าก็ได้แล้วจริง
ต้องเต้นด้วยปะ
ไม่ต้องจ้า
อ๋อไม่ใช่
นี่แบบว่าเป็นเห็นไหมคะชุดแบบว่าเข้ารูปแบบเป็น girl gen เลย เรามีสองชุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตว่าชุดเป็นยังไงบ้าง
คนเหนือค่ะเจ้า
คนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจิ่งไฮ
โอ
โชว์ขาหน่อยเจ้า
้
โชว์แผลโชว์แผล
เป็นไงเป็น
พอแล้วเขิน
ปิดท้ายด้วยเจ้าบ้านค่ะ
อะไรนะคะ เดี๋ยวต้องสวยตลอดเวลา ให้ไปพูดว่าไงดีอะ
ก็ชวนผู้คนมาเที่ยวค่ะ คนชาวขอนแก่น
โอเคค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวขอนแก่นนะคะมันขอนแก่นนะคะ มีอาหารอีสานอร่อย แล้วก็มี หนุ่มหล่อๆ สาวสวยๆ ที่นี่จัดเต็ม
เออ
อ่ะ
อันนี้ปะ
เนาะวันนี้ก็ได้มาเที่ยว
ใช่เลย
ถือว่า Aoffy มาขอนแก่นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ วันนี้เราจะมาดูว่าหนุ่มอีสานบ้านเฮานี่จะแบบว่า
แซ่บบอ
แซ่บขนาดไหนนะอีเดี๋ยวจะมาดูว่าชุด
เฮ้ยส่งให้เขายัง
วันนี้ชุดน่ารักมากเลยโอ๊ย
โอ้ ได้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 
โอ๊ยโอ๊ย ขออนุญาตโชว์ชุด ขออนุญาตโชว์ชุด
โชว์อย่างเดียวนะคะระวังเหยียบ iPad นะคะ
อยากได้มั่งอ่ะ
โอเคค่ะ ดูโชว์ชุดโชว์ชุด
น้องจะถามว่า
เราอาจจะไม่ดู
iPhone อ่ะ
ว่าชุดเป็นไงเป็นไง
ยังไม่จบตั้งแต่อยู่ในรถ
เป็นชุด girl gen girl gen girl gen
อยากได้ เสียงอ่ะเข้า iPhone อ่ะมันส่งกันให้กันไม่ได้ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
เป็นไง
ปะ
ได้ไม่ได้
เดี๋ยวมีอีกหลายชุดนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นพักเบรกอยู่
อุตส่าห์ไปทำตามเว็บว่าต้องโหลดโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้มาไม่ก็ทำไม่ได้อยู่ดี
เดี๋ยวเราจะออกไปโชว์ตัวอีกทีนึงพอดีว่าตอนบ่ายวันนี้เนี่ยจะมีพี่ปอยตีชดานะคะ มา Sexy Wash เดี๋ยวจะไปแอบถ่ายคลิปพี่ปอยตีชดามาแบบล้างรถให้เราดูกันว่าแบบจะเซ็กซี่ขนาดไหนพี่ปอยตัวจริงน่ารักมากๆขอ confirm เลยนะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ไปก่อนนะ เพราะว่า แอบดูสาวๆเขาพักผ่อนกัน เฮ้ย ไม่ได้แล้วต้องลาไปด้วยพี่สาวคนนี้ พี่นายคะลาไปก่อน
อะไรครับ เดี๋ยวยังไง
เดี๋ยวไปดูพี่ปอยล้างรถกัน
พี่ปอยล้างรถระหว่างปอยกับเราใครจะเหมือนมากกว่ากันเจอกัน
เดี๋ยวไปดูว่ากระเทยสวยกว่าผู้หญิงเป็นยังไงนะคะ อันนี้ยอมเขาคนเดียวเลยบ๊ายบาย เดี๋ยวอัปเดตใหม่นะ เดี๋ยวชุดพรุ่งนี้สวยกว่านี้อีกไปดูบ๊ายบาย